สวัสดีครับ ผมช่างน้อยครับ เป็น ซุปเปอร์ไวเซอร์อยู่โครงการสารินวิสต้าครับ
ครับผมช่างเอฟครับผมเป็นช่างผู้รับเหมา ที่สารินวิต้า
ผมมาทำงานบ้านสารินนี่น่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีได้ครับ
ทำประจำนี่ประมาณสิบกว่าปีครับผม
วัสดุที่โครงการวิสต้าเลือกนำมาก่อสร้างบ้านให้กับลูกค้า แล้วก็เลือกวัสดุที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
บริษัทเพิ่นจะเลือกอิฐมอนก้อนใหญ่ครับผมอ่าแข็งแรงทนทาน
แล้วมันเหมาะยังไงกับสภาพแวดล้อมบ้านเรา
เหมาะสภาพอากาศบ้านเฮานี่ดีมากครับดีทุกอย่างแหละครับ
หลังคาเพสทีของ เอส ซี จี สีที่เขาทำเนี่ยมันมีความคงทน เจ้าอื่นอยู่ประมาณ สิบ ปี อย่างน้อยไอ้ตัวนี้ของผมมันอยู่ประมาณ สามสิบ ปี สีเนี่ยคุณสมบัติจริงๆ มันก็เป็นตัวสะท้อนความร้อน เมื่อไหร่ถ้าสีซีด ตัวบ้านก็ต้องร้อนแน่นอน ตั้งแต่ลูกค้าเข้าอยู่อาศัย ยังไม่เจอประเด็นหลังคารั่วสักหลังเลย วัสดุอีกชิ้นหนึ่งที่ผมผมภูมิใจนะครับ ก็คือชิ้นงานอลูมิเนียม ทางเราได้เลือกเป็นของทอสเทม มันเป็นอลูมิเนียมที่ผลิตโดยบริษัทจากประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นก็มันก็มีแผ่นดินไหว พายุทางญี่ปุ่นเขาก็ออกแบบมาเพื่อป้องกันพวกนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงเราไม่มีแผ่นดินไหว แต่เราก็มีแรงลม กระจกที่เราเลือกใช้ก็เป็นกระจกที่มีความหนาอยู่ที่ ห้า มิล เขียวใสตัดแสง สามารถสะท้อนความร้อนได้ ป้องกันฝน ป้องกันลมได้ การันตีได้ว่าเราเลือกสิ่งที่ดีๆมาประกอบในตัวบ้านของสารินวิต้า
เลือกช่างที่มีฝีมือช่างก่อฉาบช่างโครงสร้างช่างกระเบื้องก็เฉพาะเลยครับงานสีก็เฉพาะงานสีดีกว่าเพราะว่าเขาชำนาญกว่าไงครับว่าแม่นว่าเอาช่างร่วมมาเฮ็ดก็เพราะปานนั้นนะครับมันบ่ตามสเปค ถ้าสร้างโดยเฉพาะนี่มันจะเยี่ยม สุดยอดครับ ก่อนที่เฮ็ดโครงสร้างอีหยังนี่ก่อนที่เทปูนนี่ต้องมีวิศวกรมีโฟร์แมนมี supervisor มาตรวจก่อนแล้วก็ห้องน้ำก็ต้องแช่น้ำให้ดูอีกก่อนปูพื้นครับผมไม่งั้นก็ปูบ่ได้ถ้าบ่ผ่าน
สำหรับลูกค้าทุกท่านที่สนใจจะเลือกซื้อบ้านโครงการสารินวิสต้าเป็นบ้านที่มีคุณภาพ
บ่ต้องห่วงครับเพราะว่าผมมี คิว ซี ตรวจทุกขั้นตอนเลยครับ
ผมเชื่อมั่นและภูมิใจมากว่าผมได้สร้างบ้านที่จะมอบให้กับลูกค้าได้อยู่บ้านที่มีคุณภาพอย่างมีความสุขครับผม
มาสารินเราบ่ผิดหวังนะครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม